ครับอ่าวันนี้เรามาฟังแนวคิดดีๆเกี่ยวกับธุรกิจในปัจจุบันนะครับกับอ่าท่านผู้ที่ประสบผลสำเร็จในด้านธุรกิจมาหลายสิบปีนะครับถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งนะครับของนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็ทำจริงจังนะครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาพบกับคุณชาญเรืองรุ่งนะครับครับสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีน้องบ่าวศักดิ์ศรี
ครับผม
เชื่อเชื่อไหมว่าพี่ดีใจมากเลยนะ
ครับ
ที่เราไม่ได้เจอกันสิบปีนะน้องเป็นคนคนหนึ่งที่สร้างแม่ศรีเรือนมาถ้าใครจำได้นะยุคสุขาภิบาลสามเนี่ยคนนี้เลย
ครับ
เขาเป็นคนสร้างแม่ศรีเรือนมาจนกระทั่งมียอดขายระเบิดระเบ้อ ก็วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียน ที่อุบลก็เลย นัดน้องมาคุย
ครับ
มา นอนด้วยกันแล้วก็มาฟื้นความหลังเนาะที่เราประสบความสำเร็จในการทำร้านร้านหนึ่งโดยที่ แบบน้องเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรแต่สามารถที่จะสร้างร้านจนกระทั่ง กลายเป็นอันดับหนึ่งของแม่ศรีเรือนยุคเมื่อประมาณตั้งแต่ปีสี่ห้าเป็นต้นมาจนถึงปีห้าห้า
ครับตอนนี้เรามีกี่สาขาครับพี่
ปัจจุบัน แม่ศรีเรือนมีทั้งหมดสามสิบสี่สาขาในกรุงเทพมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดไม่รวมสาขาย่อยๆเล็กๆนะอันนี้หมายถึงสาขาที่เป็นร้าน stand alone และเป็นร้านใหญ่ๆ
ครับ อืม ครับผมถ้าเกิดว่าจากการประสบผลสำเร็จนี้ผมอยากจะสอบถามพี่ว่าธุรกิจอะไรที่มันน่าจับตามองที่สุดในช่วงนี้ครับพี่
คือถ้าถามนะธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับปัจจัยสี่อะฮะ
ครับ
มันยังคงประสบความสำเร็จอยู่ แต่สิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จมันไม่ได้หมายถึงการที่เราเปิดร้านขายของ <laughs> แต่มันก็ยังคงเป็นธุรกิจออนไลน์ โลกมันเปลี่ยน
อืม ครับ
ฉะนั้นคำว่าออนไลน์ในที่นี้ผมหมายถึงคนที่ทำเป็นมืออาชีพนำเสนอเป็นมืออาชีพอย่างน้องบ่าวศักดิ์ศรีพระจันทร์เนี่ย
ครับ
เขาทำบทบาทหน้าที่ของการทำเป็นสื่อ แล้วก็นำเสนออย่างน่าสนใจ อันนี้ความหมายคือขายอะไรก็ขายได้ เพราะเขามีประสบการณ์ในการทำสื่ออย่างมืออาชีพจริงๆ
ครับก็ ออนไลน์ก็สำหรับพี่ก็ยังถือว่าออนไลน์คือที่สุดของของธุรกิจน่าน่าทำ
วันนี้อยากจะบอกว่าถ้าเราเปิดร้านอาหาร
ครับ
ไม่สื่อเลย ไม่ทำคอนเทนต์เลย
ครับ
ลูกค้าก็ไม่เข้าถึงอยู่ดี
อืม
โลกมันมันมันเปลี่ยนไปเร็วมากอะ
ครับ
ปัจจุบันเราสามารถสื่อ ให้ลูกค้ารู้จัก ร้านเราเปลี่ยนแปลงอะไรทำอะไรนะช่วงระยะเวลาไม่เกินสามวันเจ็ดวันซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยบางทีเราสร้างร้านมามีแบรนด์จะเกิดขึ้นมาได้ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามปีห้าปี
ครับ
ในขณะที่วันนี้เราใช้เวลาแค่สามวันห้าวัน ดังนั้นแสดงว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จคือการสื่อสารทางออนไลน์ ซึ่งทุกคนเหมือนมีทีวีในในตัวเองโดยที่ในราคาต่ำมาก
ครับ
แค่เข้าถึงลูกค้าอย่างไร มีเทคนิคอะไรที่ทำให้มันน่าสนใจ
อืม
ทุกธุรกิจที่เกี่ยวกับอุปโภคสาธารณูปโภคทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่อะไรก็ตามแต่
ครับ
มีทริคแค่เรื่องเดียวคือสื่ออย่างไรให้มัน น่าสนใจแล้วก็หน้าที่เขาจะตัดสินใจซื้อ เหมือนน้องบอกพี่ว่าไม่ได้ขายของ แต่ทำยังไงให้เขามีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเอาสิ่งที่เราสื่อเนี่ยนะเป็นประโยชน์จากเขาได้
ครับ
เขาตัดสินใจแน่นอน
อืม ทุกวันนี้ก็คงจะมองข้ามการ อ่าประชาสัมพันธ์ทางด้านสื่อโซเชียลไม่ได้นะครับพี่ถือว่าเป็นปัจจัยหลักอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ที่เข้ามามีอิทธิพลต่อธุรกิจหลายๆธุรกิจ ครับแล้วนอกจากสื่อครับพี่มองว่าอะไรที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบผลสำเร็จครับพี่
สิ่งหนึ่งอ่ะ คือถ้าคนเรามี กรอบแนวคิดในการที่เราตั้งเป้าให้ชัดเจน ว่าวันนี้เราทำไปเพื่ออะไร
ครับ
ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีความชัดเจนในการตั้งเป้า บางคนบอกฉันมีความ มีความจริงใจ แต่ในความจริงใจนั้นน่ะมันต้องมีความตั้งใจแน่วแน่ในการที่จะทำสิ่งนั้น ให้มันไปถึงเป้าหมายไม่ใช่เป้าหมายเรานะ เป้าหมายในการที่เราตอบแทนลูกค้า ถ้าเราตอบแทนลูกค้าจากเป้าหมายที่จริงใจแล้วตั้งใจทำจริงๆเนี่ยทุกธุรกิจในโลกนี้ยังคงประสบความสำเร็จอยู่เหมือนเดิม
โอ้ครับ ขนลุกเลยครับไอ้ คำตอบตรงนี้นะครับมันเป็นคำตอบที่หลายๆคนนะครับจะต้องทำความเข้าใจนะครับธุรกิจหน้าใหม่เด็กๆอ่ารุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่ที่จะทำธุรกิจนะครับถ้าฟังตรงนี้แล้วเอาไปประยุกต์กับธุรกิจของตัวเองผมว่า วันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับพี่ แล้วขอขอสรุปให้ฟังนิดหนึ่งครับที่แม่ศรีเรือนก่อตั้งมาได้ทุกวันนี้หัวใจสำคัญที่ทำให้แม่ศรีเรือนยังอยู่ได้ทุกวันนี้และก็ประทับใจลูกค้าหลายๆท่านนะ พี่เล็กคิดว่าเป็นเป็นสิ่งไหนครับพี่
มีคำอยู่คำหนึ่งที่ น้องศักดิ์ศรีบ่าวศักดิ์ศรีพูดอยู่บ่อยก็คือ มันต้องสร้างขึ้นมานะ ฉะนั้นคำว่าสร้างคำเดียวนะ สอเสือรอเรือ นะฮะ ไม้โทสระอางองูสร้างสร้างเนี่ยสร้าง มันมีความหมายก็คือ มันมีความหมายอยู่ในตัวนั่นก็คือ อันนี้พูดเพื่อให้สอดคล้องกันเฉยๆนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้คนรุ่นเบบี้บูมชอบพูดกลอนแต่ว่ามันเกิดจากประสบการณ์ที่เราทำ จนกระทั่งกลั่นออกมาว่าถ้าเราคิดเป็น แล้วก็ทำได้เป็น สิ่งที่เห็นมันก็เป็นไปได้ อะไรอะไรที่เราอยากได้ก็เป็นไปได้เพราะเราคิดเป็นทำเป็น
ครับ ขอบคุณพี่มากครับสำหรับวันนี้ก็ได้แนวคิดดีๆนะครับ มาเผยแพร่ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ได้ฟังนะครับ จากพี่ๆที่ประสบผลสำเร็จนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับบ่าวศักดิ์ศรีนี่จะพาพี่น้องๆไปฟังข้อคิดดีๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ชาญมากครับผม
เช่นเดียวกันครับน้องบ่าวศักดิ์ศรี
ครับ ครับ สวัสดีครับผม